จากกรณียูทูบเบอร์ชื่อดัง MyMateNate จ้างตำรวจและคอมมานโด ห้าสิบ นายไล่ล่าในห้างสรรพสินค้าร้าง ก่อนโพสต์คลิปปฏิบัติการไล่จับโจรในห้างสรรพสินค้าร้างในพื้นที่ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ระบุข้อความว่าจะรอดไหม หลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ สอง วัน มียอดวิวมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง และมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมในการที่ตำรวจในเครื่องแบบมาเข้าร่วมถ่ายทำคอนเทนต์ให้กับยูทูบเบอร์แทนที่จะใช้เวลาไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลทุกสุขประชาชนนั้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจเปิดเผยว่าอีก เจ็ด วันก็น่าจะรู้เรื่องทั้งหมด เนื่องจากได้มอบหมายให้ภาค เจ็ด ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่องดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้เบื้องต้นพบเป็นตำรวจจริงไม่ถึง ห้าสิบ คน มีแค่ สามสิบ คนเท่านั้น โดยขณะนี้ทราบว่าเป็นตำรวจที่อยู่กองบินตำรวจสองนาย และเป็นตำรวจตระเวนชายแดน หก นาย